หาบังเกอร์นะครับ เดี๋ยวรถเยอะไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะได้นะ
เปิดแล้ว
โอ้ยนิ่มจังเลย กลัวแหละกลัว
แรงยังไม่ถึงเลยเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยว วับเลย ติดล้อดิ อ้าวล้อทำไมเป็นงั้นอ่ะ เอา ล้อทำไมเป็นงั้นอ่ะ พี่ไปตามตามมาดูดิ
อะไรหลุดแล้วนะ
ไม่ได้ขันล้อป่ะ ล้อหน้า ล้อหน้า
โอ้ชิบหายละ
ล้อหน้า
ไม่ได้ขันเหรอ ห้อยตรงแนวตรงแนวเลย แล้วคราวนี้จะลงยังไงอ่ะ
ลงนี่ฮอปลงนี่เอา
เอาเอาล้อหลังใช้ล้อหลังนี่พี่
เบาป่ะ
น้ำหนักมันไม่
มันอยู่มาต้องนานมันไม่ล้อหลุดมันมันหลุดอะไรตอนนี้เนี่ย
ทำไงอ่ะ ย่าไม่ไม่หาย่า ดูลองดูลองพี่อ๋องแล้วให้ไปดูลองดูตามรับไปก่อน เฮ้ยน็อตล้อหลุดอ่ะ ต้องเด้งต้องเด้งเลยอ่ะทำไงเนี่ย
ไม่ได้ขันล้อมายังไงก็อยู่อย่างนั้นเนาะก็ดูมันไม่มันไม่เห็นมันหลุดสักทีไง
เอามุมราคาไง ไปหาที่ลงฉุกเฉินละ
ยิ่งยากยิ่งพังเยอะนะผมว่าพี่ เปิดเปิดเปิดล้อปีกออกไง
เออเปิดล้อปีกเอาหัวไถ
โอ้มูลค่า
โดนท่อ
หนึ่งหมื่นบาทมาจากไหน
มีท่ออยู่
โดนท่อถ้าโดนก็โดนท่อ
ไฟเนี่ย
ก็ดับเครื่องไงเดี๋ยวใกล้ๆถึงปุ๊บแล้ว
ต้องดับลงเลยใช่ปะ เสียวเลยมีนาทีให้หวาดเสียวอีกแล้ว
ก็โอเคนะไม่ไม่ไม่ถือว่านี่นะ
เออก็ความเร็วใช้ได้นะ
เห็นได้เห็น แล้วกลางล้อเลย มันกินน้ำมันหมด กลัวล้อจะหลุดหาย
โอ้น้ำมันไม่หมดแล้วพี่รับรองได้เลย
ล้อติดอะไรอยู่ครับล้อเนี่ย
มันเป็นแกนเสียบเข้าไปแต่ไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลย
ไม่แล้วมันติดอะไรอยู่เนี่ย
สายวายสายสายสาย
เอาติดสายนี่สายสลิง
ลงเลยพี่พี่หลบนะหลบนะ
หลบกันนะตอนเนี้ย
ครับเพราะมันจะควบคุมอะไรไม่ได้ ครับเออเดี๋ยวลุกเลยดิลงก่อนฮอปอ่ะฮอปลงแบบไม่มีล้อไม่มีล้อหน้า
มีปัญหาพี่น้อง
บอกไม่มีล้อหน้า
ผมว่าลงได้
เดี๋ยวต้องใกล้ๆไอ้นี่แล้วค่อยตัด ดับเลย
เร็วเร็วเร็ว โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ไปแหวงไปนิด